ซาบซึ้งดีนะครับ พวกเราเป็นคนในเมืองเนาะ เอ่อเขาบอกว่าเงินแค่นิดหน่อย นะครับเงินนิดหน่อยเนี่ยพวกลุงเนี่ยบางทีอาจจะไปใช้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเนาะวันนี้นะครับเห็นความอยู่พวกเรานะครับแล้วก็ยิ่งได้ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ บอกตรงว่าผู้ใหญ่ทุกคนซาบซึ้งนะครับแล้วก็ เราเนี่ยไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะครับเราก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนานะครับแต่ว่า เงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่ เราจะอาจไปทำเรื่องที่ ไม่มีประโยชน์นะครับวันนี้ก็จะขอให้มอบให้กับ ลูกๆทุกคน นะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนด้วย นะที่ช่วยดูแลเด็กๆเหล่านี้นะครับผมเองก็เป็นพ่อคนนะครับก็มีลูกเหมือนกัน นะครับก็ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทุกคนนะช่วยเป็นตัวแทนมอบให้หน่อย ห้า
ไปคนคน เข้าแถวมารับ
อ่าเข้าแถวก็แถว ให้เด็กมารับเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนรอรับเงินจากผู้ใหญ่เลย
เออเรา คนละเออ
โอ้เบส
ทีละชุดก็เท่าไหร่มาเป็นชุดเราก็ได้แบ่งทีละห้า ไม่มันมีกี่คนเนี่ย มันมีกี่คนแล้วเดินมาทีละคนมาก็จะได้
พี่แมวถ่ายคลิปไปหน่อยดิ